สวัสดีนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ฉันก็จะมากำจัดทุกคนในโรงเรียนนี้กัน ได้ข่าวว่าพวกแกเนี่ย คุยกับรุ่นพี่ของฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ย รุ่นพี่วันนี้ไม่มาพอดีเลย พวกแกต้องเจอหน่อยละ ฉันมาสายแล้วจะทำไมยะ ฉันได้ข่าวว่าห้องนี้เนี่ยแอบคุยกับรุ่นพี่ของฉันใช่ปะ อ่ะ นางนี่ก่อนเลย ฉันจำได้ว่านางเชอรี่ แกเนี่ยแอบคุยกับรุ่นพี่ของฉันตั้งหลายครั้งละ โอ้ย เอาล่ะ ฉันจะกำจัดให้หมดเลย นี่คนนี้น่ารักมากใช่ไหม เอ้ย โอ้ หนีไปแล้วทุกคน ตามไม่ทันละฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้ย นี่พวกแกจะหนีไปไหนฮะ นี่ฉันไม่รอดหรอก ต่อไปนะทุกคน ฉันจำได้ว่ามีแฟนของรุ่นพี่อยู่ที่นั่นด้วยอ่ะ ฉันต้องไปกำจัดหน่อยละ โอ้ยว่าแต่อยู่ห้องนี้ ห้องนี้แน่เลยเออใช่ห้องนี้จริงด้วย นี่ไงทุกคนแฟนของรุ่นพี่นะ สีผมเหมือนของฉันเลยเนี่ย โอ้โหทุกคนยังมีอีกห้องอีกเหรอเนี่ย โอ้ย มีแต่พวกสาวสวยทั้งนั้นเลย ฉันต้องกำจัดให้หมดละห้องนี้เนี่ย เป็นดาวเด่นของโรงเรียนที่นี่ด้วย เอาล่ะทุกคนแล้วก็ขอกลับบ้านก่อนดีกว่า ฉันจะไปทักหารุ่นพี่เดี๋ยวนี้แหละ